ธนูหรือควายธนูเนี่ยเขาจะรับเคราะห์เฉพาะเจ้าของเขาเท่านั้นใช่ไหมฮะ
ถูกต้องถูกต้องเพราะอย่างนั้นน่ะอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ว่าถ้าเป็นวัวธนูผีควายธนูผีที่ใช้ผมผีกระดูกควายสร้างเนี่ยเขาถึงมีคติว่าเวลาที่ปล่อยไปว่ากลับเนี่ยเราต้องชุดเดิมนะเพราะเขาจะจำกลิ่น เจ้าของถ้าจำไม่ได้พวกเขาก็ขิดไส้แตกตรงนี้คนทำให้ถึงคนกลัว
อ๋อเขาจะเข้าใจวิธีการโดยการจำกลิ่น
ใช่และการสร้างวัวธนูเนี่ยสมัยก่อนหมายถึงพ่อค้า วัวธนูเนี่ยไว้คือพวกเศรษฐี
อื
ผู้มีตังค์
ม
ผู้ที่ประกอบธุรกิจ อื่นๆหลายๆอย่างที่ต้องการความสำเร็จหรือป้องกันตัวเองคล้ายๆเหมือนเบี้ยกันเบี้ยแก้
ครับ
ป้องกันคนศัตรูทำลายทั้งนั้นพวกนี้ทำเฉพาะตัวเฉพาะตนแล้วเวลาเราเลี้ยงเนี่ยปุ๊บเราก็จะมีคาถาสั้นๆโอมคอนมหากรโนสิวะปุ๊บเราก็เป่าลงไปพ่วง
อืมแบบนั้น
มันถือปราณ และเรารับถือว่ารับเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเขาจะมีจิตไง
ครับ
เราเป็นผู้ดูแลเขาเขาก็ต้องเป็นผู้ดูแลเราดังนั้นการรับเคราะห์เนี่ยถึงเกิดขึ้น
อืมแบบนั้นอาจารย์ครับทั้งสองถามเพิ่มเติมเราสามารถบูชาได้ทั้งวัวธนูและควายธนูพร้อมกัน
ได้ครับจริงๆมันไม่ผิดทั้งคู่ไหนผมเลี้ยงกันสองตัวสร้างทั้งผูกทั้งอะไรมันก็ไม่ผิดแต่แค่ว่าเราต้องถือคติคนละเลิก
ได้ ครับ
ในการเสกการสร้างตามตำราของสายวิชานั้นๆสำนักนั้นๆนะครับ
ครับแล้วท่านสามารถอยู่ในเซตเดียวกันแบบนี้ได้
แต่ถ้าจริงๆแล้วเนี่ยเราจะไม่วางเลี้ยงและปะปนกัน
อ๋อเหรอฮะ
ชุดงัวคืองัว
ครับ
ควายคือควาย
อืมแบบนั้นแยกกันเลย
แยกแต่ถ้าเยอะเนี่ยบางทีมันจะมีการกั้นคอก
เหมือนจริงๆเลยเหมือนเนอะเหมือนจริงเลยเอาแบบนั้น
เหมือนจริงๆเลี้ยงเลยกั้นคอกเอาไม้ไผ่แล้วมาต่อเป็นคอก
ครับ
แล้วก็มีเตาเหวกัน
ครับแล้วเรื่องของการกั้นข้องอะไรมันต้องมีพิธีหรือต้องเป็นไม้พิเศษอะไรอีกไหมครับอาจารย์
ไม้ไผ่สีสุกเขาเรียกว่าสุกละคลาจารย์หรือดาพระศุกร์
อื
ซึ่งเป็นพระอาจารย์ของบรรดาอสูร
ม ครับ
ไผ่เนี่ยก็คือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นต้นไม้ที่ใช้ขัดแตะได้
ครับ
เอามาสานได้
อืมโอเคก็ไม่ใช่คือไม่ใช่ไม้อะไรก็ได้ควรจะเป็นไม้ไผ่สีสุกอืมแบบ
ใช่ ใช่ใช่